สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวแกะกล่องสว่านแท่นนะครับ ยี่ห้อ OKURA นะครับ ตัวนี้เพิ่งได้มาวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแกะกันดูนะครับ แล้วก็จะประกอบ รวมถึงการใช้งานด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันก่อนนะครับผม สำหรับสว่านแท่นตัวนี้นะครับผมได้มาในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีมากนะครับ ได้มาช่วงที่ทาง Shopee เขาจัดโปรนะครับ ตัวนี้ได้มาจาก Shopee นะครับ ไม่ใช่ได้มาจาก Chilindo นะครับ เปิดออกมาก็จะมีนี่ครับ เป็นคู่มือภาษาอังกฤษ ตัวนี้ก็จะเป็น ฐานนะครับ ฐานของตัวสว่าน เป็นเหล็กหล่อนะครับ ความหนาก็ถือว่าโอเคอ่ะ ไม่หนามาก ไม่บางมากเกินไปนะครับ ดูแข็งแรงดี ตัวต่อไปก็จะเป็นฐานสำหรับวางชิ้นงานเวลาเราเจาะ ตัวนี้ก็เป็นเหล็กหล่อเหมือนกันนะครับ มีอุปกรณ์มาให้ก็จะเป็นพวกน็อตพวกมือจับนะครับ ตัวนี้อยู่ในกล่องสีขาวน่าจะเป็นหัวสว่านนะใช่ครับผม เป็นหัวสว่านพร้อมกับจำปาขันดอกสว่านนะครับ หัวสว่านตัวนี้จะไม่มีเกลียวอะไรสักอย่างเลยนะครับ วิธีการ ใส่เข้าไปน่าจะเป็นการตอกตอกเข้าไปตรงๆมากกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกชั้นหนึ่ง อีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นตัวสว่านตัวมอเตอร์ ซึ่งก็น้ำหนักพอสมควรทีเดียว สีสันสวยงามครับ ตัวนี้จะมีห้า speed นะครับ รอบต่ำสุดจะอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบ รอบต่อนาทีนะครับ ส่วนรอบสูงสุดนี่รู้สึกจะ สองพัน กว่า ไม่แน่ใจตัวเลขที่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกชิ้นหนึ่งนะครับ อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นขาตั้งนะครับ เป็นเหล็กกลมๆนะครับ ก็ไม่ได้หนามากนะครับ แต่ว่าก็ดูแข็งแรงดีนะครับ สบายๆสำหรับการรับน้ำหนัก เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเราจะเอาเสาเนี่ยครับใส่เข้าไปกับฐานวางนะครับ จะมีน็อตแถมมาให้สามตัว ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีแหวนสปริงมาให้ด้วย เป็นชุดเป็นชุดนะครับ สามชุดด้วยกัน ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ เพราะฐานด้านล่างจะเป็นเกลียวอยู่ในตัวอยู่แล้ว เราใช้ประแจเบอร์สิบสี่นะครับในการขันเข้าไป ขันให้แน่นพอตึงมือก็พอนะครับอย่าไปแน่นมากเกินไปนะเพราะว่าเกลียวอาจจะเสียหายได้ แค่ตึงมือนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วครับผม ทีนี้เราก็จะมาใส่ชิ้นถัดไปนะครับก็คือแท่นวาง เจาะชิ้นงานนะครับก็เป็นตัวนี้ก็สอดเข้าไปด้านบนนะครับง่ายๆเลย ทีนี้เราก็หมุน เนี่ยครับมันจะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งไว้หมุนล็อกนะครับเราก็ดูให้ตรงๆนะครับแล้วก็หมุนเข้าไป แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับเดี๋ยวเราคงต้องปรับเปลี่ยนอีกทีหนึ่งเรื่องความสูงนะครับแต่ว่าตอนนี้เราตั้งไว้แค่นี้ก่อน ในส่วนนี้จะมีน็อตตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่งนะครับเราไว้สามารถปรับเอียง ตรงฐานตัดได้นะครับเอียงซ้ายเอียงขวาจะกี่องศามันจะมีสเกลบอกนะครับ ต่อไปเราจะใส่หัวสว่านนะครับซึ่งตัวนี้ก็ไม่มีเกลียวอะไรสักอย่างนะครับก็สอดเข้าไปตรงๆแบบนี้แหละครับ หาไม้รองสักหน่อยแล้วก็ค้อนตอกเข้าไปเลยนะครับ สัก สามสี่ ทีก็ได้ละ โอเคครับผมแค่นี้ก็แน่นละ เดี๋ยวเราจะประกอบเข้ากับตัวแท่นวางนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับนี่ เอาไว้สำหรับล็อกตัวสว่านเข้ากับตัวแท่นหรือว่าตัวฐานวางเนี่ยนะครับข้างในมีสายไฟอยู่ระวังนะครับ ถ้าระวังสายไฟจะโดนท่อตรงนี้หนีบนะครับ ทีนี้ก็ใช้ประแจหกเหลี่ยมที่เขาแถมมามันจะมีอยู่สองตัวนะครับประแจหกเหลี่ยมเนี่ยนะแล้วก็ขันเข้าไปนะครับเวลาขันก็อย่างที่ผมว่าเอาพอตึงมือนะครับ เพราะบางทีเราขันแบบแรงๆเกินไปมันจะทำให้เสียหายได้นะครับสำหรับเกลียวด้านในนะครับ ทีนี้เราจะมาใส่ด้ามจับที่เอาไว้สำหรับโยกให้หัวสว่านมันลงมานะครับตัวนี้ก็มีมาอยู่สามตัวด้วยกัน ก็หมุนใส่ธรรมดานี่แหละครับใส่เข้าไปเลยนะครับ แค่นี้ก็แน่นดีแล้วครับเดี๋ยวเราจะลองโยกดูก่อนนะครับว่าการโยกมันใช้งานได้เป็นปกติไหมมีอะไรติดขัดหรือเปล่านะครับก็จะเห็นได้ว่าโยกได้สบายๆนะไม่มีอะไรติดขัดนะครับเวลาเราปล่อยเนี่ยหัวสว่านมันก็จะดึงขึ้นไปเองนะครับ ลองฟังเสียงกันดูครับ จะเห็นได้ว่าหัวสว่านนิ่งมากนะครับ อ่ะถ้าอย่างนี้นี่ถือว่าโอเคครับผ่าน ลองดูหัวสว่านใกล้ๆกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดในส่วนของพูเล่ด้านบนนะครับ จะมีให้เราปรับถึงห้าระดับห้า speed นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเจาะชิ้นงานกันดูเลย ก่อนอื่นต้องใส่ดอกสว่านเข้าไปก่อน ดอกสว่านตัวนี้ขนาดสี่มิลเป็นดอกเจาะเหล็กนะครับ เสร็จแล้วเราก็ขันให้แน่นด้วยจำปา จะเห็นได้ว่ามันลงไม่ถึงนะครับ ดังนั้นเราต้องปรับฐานแท่นรองตัวเนี้ยให้มันสูงขึ้นมา ลองกดดูครับ อ่า แค่นี้ก็ถือว่าโอเคได้แล้วครับ หลังจากนั้นเราก็จัดการล็อกให้แน่น อ่ะโอเคครับ แบบนี้ได้ละ ประเดิมด้วยการเจาะไม้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาเบาๆก่อนเนาะ จะเห็นได้ว่าหัวสว่านนิ่งมากนะครับ การเจาะก็ถือว่าทำได้นิ่มนวลแล้วก็นิ่งดีมากนะครับ มาทีนี้เราจะมาลองของหนักกันบ้างครับ ลองเจาะเหล็กนะครับ เหล็กตัวนี้มีความหนาประมาณหกมิลนะครับ ใส่น้ำมันหล่อลื่นช่วยหน่อย มันจะได้เจาะได้ง่ายขึ้น เจาะได้สบายๆนะครับ แต่ว่าเวลาเราเจาะเหล็กเนี่ย เราปรับให้มัน speed ต่ำๆเข้าไว้ ไอ้ตัวนี้ผมปรับ speed แบบต่ำสุดเลยนะครับ ก็อยู่ราวๆ
หกร้อยยี่สิบรอบต่อนาทีนะครับ
เดี๋ยวเราลองอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็เป็นเหล็กหนาเหมือนกัน ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณหกมิลเช่นกันนะครับ เวลาใช้งานเจาะนะครับ ก็จัดการหนีบไปหน่อยนะครับ เพราะว่าสว่านตัวเนี้ยเขาไม่แถมปากกาจับชิ้นงานมานะครับ เราก็ต้องหนีบเอานะครับ เพราะไม่งั้นเวลามันสะบัดอาจจะทำให้เกิดอันตรายกับเราได้นะครับ ผมมาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับ เดี๋ยวเรามาใช้ดอกสว่านที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นแปดมิล เดี๋ยวลองเจาะดูเลยนะครับ เจาะได้สบายๆนะครับสำหรับรูขนาดแปดมิลเหล็กหนาหกมิลนะครับ การจะเจาะเข้าดีไม่ดีนี่ก็คือหนึ่งต้องขึ้นอยู่กับแรงของสว่านแล้วก็สองดอกสว่านนะครับต้องคม ดอกสว่านต้องดีนั่นเอง สำหรับการใช้งานก็ถือว่าใช้งานได้ดีมากทีเดียวนะครับเพราะมี speed ให้เราปรับได้ถึงห้าระดับนะครับเวลาเราเจาะเหล็กเราก็ปรับระดับให้ speed มันหมุนช้าที่สุดอย่างที่ผมเจาะเนี่ยผมใช้ speed แบบต่ำสุดนะครับส่วนกำลังเครื่องผมว่ามันก็เพียงพอนะครับสำหรับงาน diy ต่างๆโดยรวมแล้วถือว่าผมชอบนะครับสำหรับสว่านตัวนี้ แล้วก็บวกกับราคาที่ไม่สูงมากตัวนี้ได้มาแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับก็ถือว่าถูกมาก ถึงแม้ว่าจะไม่มีปากกาจับชิ้นงานมาให้ก็ตามแต่แต่ก็ถือว่าโอเคครับ หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับที่กำลังมองหาสว่านแท่นมาไว้ใช้งานกันนะครับตัวเล็กๆนะครับยังไงถ้าชอบใจถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญก็ฝากกดติดตามบวกกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยมีคลิปใหม่ๆจากช่องของเราท่านจะได้ไม่พลาดกันขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่รับชมสวัสดีครับ